สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มาเดี๋ยวคลิปนี้ครับก็มาเบิ่งอาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผม ไถว่างคาดครับมื้อนี้พื้นที่4ไร่ครับผม4ไร่ครับมื้อนี้ ไร่ละ300ครับผม โอ้ ไร่ละ300ไถว่างคาดครับผม โอ้ พี่น้องเลย โอ้4ไร่ครับ4ไร่มื้อนี้ ไถว่างขาดครับผมว่านข้าวแล้วเรียบร้อยครับผม บาดอาจารย์ใบ ไถนากับกวางใหญ่ไพศาลเนาะเดี๋ยวเฮามา เบิ่งเวลาว่าอาจารย์ใบเฮาสิทำเวลา ถึงชั่วโมงบ่4ไร่นี่ครับ ว่าสิทำเวลาถึงชั่วโมงบ่ ผมว่าบ่ฮอดเด้นี่ อย่างหลายก็อยู่ในราวจัก40กว่านาที หน้า4ไร่นี่นี่ล่ะหน้าแปลงนี่ล่ะครับนี่ น่าสิบ่เกิน45นาที โอ้ เบิ่งอีเมเพิ่นได้มาหว่านข้าวไว้ท่าเพิ่นหว่านข้าวงามๆเลยครับเบิ่งติล่ะ นี่สิมีดข้าวครับผม เบิ่งติล่ะเบิ่งโลด บาดนี้ เบิ่งผลงานที่ว่าคาดสิ่งของอาจารย์ใบเฮา ตีดินละเอียดเลยครับผม โอ้เข้าท่าของเราอยู่เด้ โอ้ ละเอียดครับละเอียด โอ้ลาบ เหมือนหน้ากองเลย โอ้ยหาเปิดเตือนแล้วครับพี่น้องหูสั้นที่รี่ได้บาดนี้โอ้ ไถว่างขาดนี่สุดยอดของเขาอีหลีวะ ยุกให้รถไถฟอร์ดเลยครับผม ตีดินหาบเอิดเติดไหมขาดสิ่งของเพิ่นผู้ใบนี่ ได้ปรับเปลี่ยนแบบโอ้แต่งมาอย่างดีเลยครับผม เอาจนเจ้าของหน้าติดใจครับตั้งแต่ระบบมาไถนาหุดเด็กกับแม่นเพิ่นผู้ใบครับเดี๋ยวปีหน้านี่ก็ เพิ่นจ้างความปีไว้แล้วครับหน้าทงนี่ปีหน้านี่คือสิหายมาใหม่ครับนี่สิให้ไล่นู่นนี่ ลงไปใส่หนองแมนเบ่เลยได้ครับนี่ อลังการงานสร้างมุนเอเล่บันเทิงศิลป์ใส่กันเลยแล้วปีหน้านี่เฮา ปีนี้ยังซ้ำนี่ปีหน้าสิซ้ำใดครับผม ขณะนี้รถไถฟอร์ดเรากำลังไถวางคาดนะครับ ไร่ละ300ครับผม ราคาเป็นกันเองครับ เขตบ้าน กะเอิญหรือ บ้านน้อยหนองโดนครับผม อำเภอวังหินครับจังหวัดศรีสะเกษ รถไถฟอร์ดคันนี้ครับ พิกัด จังหวัดศรีสะเกษครับผม เขตอำเภอวังหินครับผม โอ้ เข้าท่าเว้ย ยาวไปครับยาวไป ผมกล้าท้าได้เลยครับว่าหน้า4 ไร่บ่ถึงชั่วโมงครับนี่ ผมบ่ได้ให้พ่อใหญ่ใบแสดงไปได้นี่ถ้าให้เพิ่นผู้ใบแสดงนี่บ่อยากหัวตัวครับนี่ แล่นลอยเลยนะครับนี่ พ่วงจากเลยนี่ อันนี้ให้ใจเย็นๆครับมื้อนี้เบาๆ เบาๆเบาๆ บ่ต้องแล่นแห้งครับผม พูน เอ้ย ระบบขาดตีดินเฮานี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับ บ่อยากเว้าหลายย้ายห่างครับผม บอกแค่คำเดียวนี่ก็เหลือกินแล้วครับ ราบเหมือนหน้ากองเลยเบิ่งติล่ะ ซื้ออาลาด เอ้ย เขาทาปลาเรือนะครับผม โหน จวดขนาดว่ะ โอ้ น้ำก็บ่ทันได้ปานใดครับพอดีซะมี พอดีไถ เขาว่ารถไถฟอร์ดลงน้ำบ่ได้เฮาฮู้ว่ามีน้ำก็อย่าไปลงครับผม เฮาฮู้แล้วว่ามันมีน้ำเฮาก็อย่าไปลง เฮาไถหน้าโคกหน้านู่นเฮาก็บ่อึดงานครับผม <coughs> ครับแบบเพิ่นผู้ใบนี่รับประกันได้เลยครับผมบ่ตกงาน บ่อึดงานงานหลาย พูดอ่ะ โอ้ ขนาดแค่ได้4ข้องนะครับนี่4ข้องยังเบิ่งที่ล่ะบักใหญ่บักกว้างบักเอฟเลย เป็นจังไดครับพี่น้อง เอาฝากถึง FC เด้อครับเด้อผู้ใดกำลังมองหารถไว้ใส่ครับผม หรือว่าต้องการอยากตีเทิร์นหรือว่าแลกเปลี่ยนกับรถไถฟอร์ดครับผม มีคูโบต้ามีรถจอห์นเดียร์อีหยังก็ว่าไปครับผม ขอแต่ว่าเป็นรถไถมียาง4เส้นครับ รับเทิร์นได้ครับผม เก่าๆห่างๆ หรือว่าผู้ใดต้องการขายรถไถฟอร์ดครับผม ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ขายรถไถฟอร์ด ขายเข้ามาได้โอนติดต่อเข้ามาได้ครับ บ่ผิด มีรถเก่าๆเก่าๆอยากขายครับ กิ่งกังเข้ามาได้ โอ้ขาดสิ่งแน่นอนแห้งว่ะ เปิดอาลาดเลย หัวซุบเขาต้นสะเบกตับเลยเรียบร้อยเลยครับผม เอ้าเบิ่งผลงานรถไถฟอร์ดครับผมเสียบต้นสะแบงไปเลยเปิด โอ้โห หน้าบาดเสียวครับผมเสียดหน้าเสียดหลังครับ แทงตรงไปเลยเสียบ หูสั้นเกดีเข้าต้นยูคาต่อไปเลยครับอันนี้ปุ้ยอาจารย์ใบเฮ็ดหูดหลายครับมื้อนี้พุ่น ขั้นได้ใส่หมวกขั้นได้แต่งตัวแล้วโอ้ยอีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย ระวังยากตัวกับเพิ่นผู้ใบนี่เกียร์ถอยบ่มีครับมีแต่เกียร์เดินหน้าครับผม ต้นยูคาซื่อนี่เอาบ่อยู่ได้นั่น ใส่เลยนั่น นั่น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 อย่าไปย่องเราเด้ ย่องเราเราขึ้นรถได้ครับขึ้นปานบั้งไฟเด้นี่ เบาๆเด้ออาจารย์เด้อเบาๆเด้อ นั่น โอ้ยบ่ถึงชั่วโมงครับใกล้สิแล้วล่ะ กำลังได้หาหกข้องหนึงมื้อนี้ ใกล้แล้ว ยังคือสิแล้วไวแท้ โอ้ สายโหดครับสายโหดมาเนี่ย พูดอ่ะ10 บ้านซาหาบ้านลือครับผม ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ขับรถแบบนี้บ่มีตกงานครับ บอกได้เลยครับ มื้อละ500 บาทครับผมนี่ค่าแรงเพิ่นนี่ บอกเลย วันละ500 บาทครับผม ถ้าไถแบบนี้ก็เบิดน้ำมันอยู่ประมาณ 1,200 ครับไถเบิดมือเท่าคำครับเหยียบจำเลยคันเร่งเลยครับผม ให้เหยียบเลย หมุนน้ำมันแค่ 1,200 ครับ เพราะว่าตกชั่วโมงละ6 ถึง 7 ลิตรครับผมรถไถฟอร์ดเฮา เพราะว่าได้ฟิตเครื่องมาใหม่เด้ เฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังมาใหม่เบิดเด้อครับ รถคันนี้ใส่มา4 ปีแล้วครับ4 ปียังสภาพส่ำนี้ก็ถือว่า ว้ายว่าแม่นางฟ้าล่ะครับผม บ่ทันได้เฮ็ดหยังพอปานใดเด้ มาก็ยังทำงานตามปกติครับผม อาจสิมีเปลี่ยนแหน่แต่เล็กน้อยแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติ โอ้ อ้าวระวังเสียดต้นสะแบง ปึ๊ด บุ้ย ลีลาการเสียดแน่นอนของเขาอีหลีวะ เห็นแต่ล้อหลังสวดปึ๊ด เก็ดต้นสะแบงคุโคบโลดบาทหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเสียดสีก็ถือว่าฝีมือ ระบบ 2-3 เส้น จวด เฮาสายจวดอยู่แล้วเอ้า ดึกต้นยูคาเลยเว้ย <laughs> บอกแล้วอย่า เล่นกับรถไถฟอร์ดจังวะ ส่วนเลยเด้อครับต้นยูคานี่ หงายท้องหงายใส่มาเบิดล่ะ ไม้สะบอกสะแบงใหญ่ๆน้อยๆนี่ดึงลงเบิดล่ะครับ ว่าแต่ปากสี่มือเว้าเจ้าของสี่อยู่เทิงโคกพุ่น อาจารย์ใบแล้วดึกเลย บ่ต้องเว้าหลายย้ายห่างแล้วว่า สี่บอกมาโหลดแล้วว่า ฟาดเลย กั้นใจยาวๆเขา อาจารย์เฮา นักวิศวะใหญ่ กั้นใจยาวๆ ทางเลย สื่ออาลาดครับพี่น้องหน้าดินทรายนี่ อุ้ยบ่ต้องเว้าถึงเลยไปพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ก้อนขี้ไถล่มตูบพูบครับผม ล่มรับไปเลยโอ้ยว่าเป็นเป็ดหน่อยยามก้นกันเนาะมื้อนี้พุ่น สวยงามครับสวยงาม ตีดิน ตีดินมุนเอเล่เลยคาดสิ่งเพิ่นปู้หญ้าเหยื่อยุ่งนี่บ่ได้เกิดนะครับ ตายเรียบครับผม ตั้งแต่ซื้อรถมาครับหน้าทุ่งนี่เพิ่นก็ใช้บริการเลย แต่ก่อนนี่แถวบ้านก็เอิ้นนี่บ่เคยเห็นรถไถฟอร์ดครับผม บ่เคยเห็นรถไถฟอร์ด พอได้เห็นได้ใช้บริการแล้วติดใจเลย ใช้มาเข้าปีที่4แล้วครับผมนี่ เข้าปีที่4แล้ว โอ้ อาจสิเสียงนี่อาจสิหูดแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าระบบการสิ้นเปลืองของน้ำมันนี่ ก็ถือว่าปกติ บ่ได้ว่ากินแฮงแล้วก็บ่ได้ว่าบ่กินเลยครับผม ก็ถือว่า ธรรมดาธรรมดา มันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็คือรถปิกอัพนี่แหละ รถยนต์เฮาก็ยังกินเนาะ ยัง13-14 กิโลลิตร แต่ว่าไคแน่ดอกช่วงนี้น้ำมันก็ลงเนาะครับเนาะ น้ำมันลง ก็ถือว่า บ่แพง กำลังไถได้14นาทีครับผมใกล้สิแล้วล่ะ ก็ปลาเดียวประมาณข้างละ4-5ข้องครับผม มุมละ5คลองครับก็จะเสร็จแล้ว มา เดี๋ยวมาตั้งลำกันไหมครับผม เบิ่งผลงานรถไถฟอร์ดครับผมไถนารับจ้างมื้อนี้ ไถว่างขาดนี่ไร่ละ300ถึงบ้านพี่น้องนี่ไถละในราคาใดครับผม ก็บ่ฮู้กันอาจสิ ถูกกว่านี้หรืออาจสิแพงกว่านี้ก็บ่ฮู้ แต่ว่าอำเภอวังหินขายรถไถฟอร์ดเฮา300ครับผม300บาท จบเสร็จงานครับผม หน้าทงนี่ฝากขอบคุณเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ จ่ายเงินสดตลอดครับนี่ ไถจ่ายเงินสดตลอดเลย จะมาบอกเพิ่นผู้ใบว่า อาหน้าทงนี่เพิ่นจ่ายเงินสดให้แต่เพิ่นดีๆเด้อว่าซั่น ฝากถึงเจ้าของหน้าเพิ่นแน่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม นี่ว่าแต่รถบิ๊กคาเทน่านี่เราก็จ่ายรถนี่โอ้ยพอใจหลายครับเจ้าของรถก็พอใจหลาย คือจังพ่อใหญ่นายเราก็ว่าโอ้ยจะแม่นอยากได้คือหน้าทงนี่เด้เรา ว่าแต่ไถแล้วนี่เอารถออกบิดคาเทน่าเราก็จ่ายปรับรถครับผมถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจ เราจ่ายเลยเราบ่ต้องให้ไปนำ ฮอดเฮือนฮอดหยังเราบ่เอาครับ เราจ่ายเลยตัว จ่ายเลย เราดีดีใจใหญ่ใจสปอร์ตครับผม ฝากถึงเจ้าของนาได้เด้อครับเด้อปีหน้าเฮาจังมาพ้อกันใหม่ปีนี้ก็ถือว่าการทำนาของเราปีนี้ก็ถือว่าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ปีหน้าจังพ้อกันใหม่ครับเพราะว่า นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายได้เด้อครับผมนี่ ก็ถือว่าได้หว่านข้าวหว่านน้ำไปแล้วก็ถือว่าโอเค ยังแต่ถ้าเก็บเกี่ยวอย่างเดียวครับเกี่ยวกับเป็นหน้าที่ของรถเกี่ยวครับทีนี้ เฮาก็บ่ได้ฮู้นำแหละเกิดบ่เกิดก็อีกเทื่อนึงนะครับเด้ออีกเรื่องนึงเด้อ ผมก็ แต่ว่าเรื่อง ไถเฮ็ดงามๆนี่บ่ ห่วยฟันธงได้เลยครับผม ฟันธงได้เลยว่าไถงามไถดีไถม่วนอยู่แล้วค่ายรถไถฟอร์ดเฮานี่ ธงจนฟันจนธงขาดพุ่นละ มันงามหลาย โอ้ ไป สุดจัดสุดจัดครับผมงานนี้เราหลบหลีกต้นสะแบงต้นเก่าไปแล้วครับผมออกไปด้านซ้ายมือครับตรงไปเลยครับรู้สึกว่าจะเกะกะนิดนึงครับต้นสะแบงต้นนี้ครับ เราตรงไปเลยชิดซ้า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 ยเอาตรงไปครับคาดเกียบตำหากสะแบงไปเลยพ้นพ้นไป โอเคโอ้โห ผ่านไปด้วยดีครับผม เอาถอยหลังมา ถอยหลังมา เอาถอยมา เอาถอยมาครับถอยมาครับผม หญ้ากระจนห้องโกโก้แล้วครับบ่กล้าปงเนาะเจอบักผาน CFT ของเฮาไว้อยู่อากลากแล้วครับ ผานใบ26เนาะล่องเบิ่งซะแล้ว ผานบักใหญ่หนึ่งเท่ากระด้งนี่ครับผม เห็นพระธาตุข้าวบ่ สมัยตะกี้เพิ่นใส่แต่พระธาตุแล้วมากินข้าวเนาะ ส่ำนั่นติครับ เฮ็ดอืดลืดอาดลาดอยู่เด้ บักใหญ่เลย นี่ หน้าตาของเพิ่นว่างคาดซิ่งก็อยู่ประมาณนี้ครับผมนี่ ถือว่า ห่วย แนวปั่นนี่อายเลยเด้อครับผมนี่ เบิ่งติล่ะ แนวปั่นนี่อายเลย เบิ่งท่าทางก้อนเมฆหลาย ฝนสิตกได้มื้อนี้ ฝนจะตกครับวันนี้ ดูท่าทางแล้ว แต่ว่าทางอื่นตกเบิด แต่ว่าวังหินบ่ตกครับ ตกส่ำเหี่ยว เหี่ยวแมงแคงนี่ พอปะแลดปะแลดมา โว้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ มีคนแล่นนำก้นคือกันครับบาดนี้ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอ้า ต่อช่วงแล้วบาดนี้ ไปเลย โอ้ย ยาวเลยบาดนี้ เอ้า โอ้ ไอ้ ไปเลย ยาวเลย ไอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ ใหญ่แน่จักหน่อยครับมื้อนี้ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม